เป้ย ปานวาดพูดทั้งน้ำตาเหตุผลรับไม้ต่อละครเรื่องสุดท้ายของแตงโม จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแตงโมซึ่งเธอนั้นมีผลงานต่างๆมากมายในวงการบันเทิงให้แฟนคลับได้ชมกันและปัจจุบันก่อนเธอเสียชีวิตเธอกำลังมีผลงานชิ้นใหม่ซึ่งกำลังถ่ายละครเรื่องคุณชายของช่องวัน 31 ซึ่งเธอนั้นเพิ่งเข้าฉากถ่ายทำไปได้เพียงแค่ 10 คิวตอนนี้ก็ได้นักแสดงคนใหม่มารับบทแทนซึ่งก็คือเป้ย ปานวาดโดยเป้ย ปานวาดได้เปิดใจถึงการเข้ามารับบทบาทนี้แทนแตงโมทั้งน้ำตาว่าบอกตามตรงว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ง่ายเลยสำหรับเป้ยกับการที่ต้องมาสานต่อหน้าที่นี้ตอนที่ผู้ใหญ่ทางช่องติดต่อมาว่าเป็นละครที่โมทำไว้แต่ยังทำไม่จบพอเราทราบแบบนั้นในใจเป้ยก็บอกตัวเองไป 70% แล้วว่าเธอจะเล่นแต่ยังไม่กล้าตอบ confirm ผู้ใหญ่เพราะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองก่อนอยากได้บทมาเพื่อทำการบ้านก่อนว่าเราจะทำได้ไหมกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่าโมเพราะเชื่อว่าทุกคนต้องคาดหวังจึงขอเวลาทำการบ้านว่าจะต้องทำยังไงให้คนเห็นความแตกต่างจากเรื่องที่แล้ว character ของตัวละครค่อนข้างใกล้เคียงกันและจะทำยังไงให้โมมองมาแล้ว happy กดดันตัวเองมากเพราะเราไม่เคยต้องมายืนในจุดนี้มาก่อนแต่สุดท้ายกลับมาถามตัวเองว่าต้องการทำเพื่ออะไรคำตอบก็ออกมาว่าต้องการทำเพื่อโมพอคำถามนี้เกิดขึ้นมาในหัวเราก็พร้อมจะเดินหน้าทำให้ดีที่สุดจึงกลับไป confirm ทีมงานว่าเราตัดสินใจรับเล่นขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ